สวัสดีครับ วันนี้นะครับเกษตรแนวใหม่นะครับหัวใจแกร่ง นะวันนี้เป็นวันแรกนะครับที่เราจะมาดูพื้นที่กันนะครับ พื้นที่ประมาณนี้นะครับ ก็นะครับตรงนี้ครับกำลังวัดอยู่นะ ตรงนี้จะทำเป็น กระชังบกนะครับ ตรงนี้ความกว้างอยู่ที่ประมาณ2 คูณ 3 เมตรนะครับ ก็จะทำลงกระชังบกตรงนี้นะครับ เริ่ม นะครับ EP ที่1นะครับ กับ เกษตรแนวใหม่หัวใจแกร่งนะครับ พื้นที่เราก็ประมาณนี้นะครับ พื้นที่ก็ สัก ไร่หนึ่งไร่เศษๆนะครับ นี้ก็มีบ่อเลี้ยงปลาอยู่แล้วนะครับ นี่จะเป็นบ่อเก่าของเรานะครับ แต่ว่าครับวันนี้เราก็จะลงประมาณเป็นกระชัง น้ำนะครับ1กระชังด้วยนะครับ ตรงนี้ ก็จะเป็นการเลี้ยงปลานะครับ อาจจะเป็นประมาณปลาดุกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะแต่งบ่อนะครับ แล้วก็ลงกระชังปลาบ่อไว้1บ่อนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เมื่อกี้ก็กระชังบกนะครับ พื้นที่ประมาณนี้นะครับ EP แรกนะครับ เราก็มาดูพื้นที่กันก่อนนะครับ แล้วก็จะเริ่มแต่งบ่อ ครับ แล้วก็ลงปลานะครับ กระชังน้ำแล้วก็กระชังบกนะครับ1กระชังนะครับ กระชังน้ำเนี่ย ผมซื้อมานะครับ2 คูณ 2นะ2 คูณ 2ก็ นะครับเลี้ยงปลา ได้นะครับประมาณ 200-300 ตัวประมาณนี้นะครับ จะเลี้ยงปลาดุกก่อน นะครับ เล่นๆนะครับ เกษตรแนวใหม่นะครับ หัวใจแกร่งนะครับ แล้วก็นะครับขอบบ่ออยู่บริเวณนี้นะครับ ครับแล้วก็ฝั่งนี้นะครับจะเป็นพื้นที่ว่างนะครับ อันนี้ มีต้นไม้ต้นอะไรอยู่แล้วต้นกล้วยนะครับนี่พ่อปลูกไว้ นะครับ เราก็จะมาลงแบบลองดูเลี้ยงปลาดูก่อนนะครับ แล้วก็ นะ เดี๋ยว EP ต่อไปเราจะมาดูเสร็จแล้วนะครับ เริ่มถ้าลงของอะไรเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาถ่ายอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้ก็นะครับ นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ถ่ายกล้องหน้ายังไงเนี่ย